ตอนนี้ดัชนี SET เปลี่ยนเลย เพราะว่าอาจจะมีกรณีข่าวหรือเปล่าไม่ทราบ และเป็นยังไงบ้างคะภาวะณตอนนี้คุณบูม
ครับผมจริงๆก็ต้องบอกว่าของของทางดัชนีนะครับจริงๆถ้าเป็นปัจจัยจากต่างประเทศเนี่ยปัจจัยจากต่างประเทศถือว่าค่อนข้างดีนะครับเนื่องจากว่า
ค่ะ
ที่ประธานเฟดบอกเลยว่าอ่ะหลังเงินเฟ้อชะลอตัวนะครับเราก็มีโอกาสที่จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเร็วขึ้นนะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ครับก็ปกติเนี่ยเขาคาดกันไว้สองรอบบางที่เนี่ยคาดไปถึงสามรอบนะครับอ่า
อืม ค่ะ
ค่ะอ่ะโอเคทีนี้ในแง่ของ
อ่ะโอเค
ตลาดหุ้นไทยล่ะคะเรามีมุมมองอย่างไรบ้างในเช้าวันจันทร์นี้คะ
ครับผมก็สำหรับตลาดหุ้นไทยนะครับที่อ่อนตัวลงหลักๆเลยเรามองว่ากังวลจากกลุ่มของ อี เอ นะครับเพราะกลุ่มของ
ค่ะ
อี เอ เนี่ยด้วยด้วยตัวธุรกิจเขาเองเนี่ยเขา leverage ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วพอมาดูสอดคล้องเนี่ยก็คือกลุ่มแบงก์อ่ะกลุ่มแบงก์เนี่ยปรับตัวลงมาอันนี้คือดัชนีของหุ้นกลุ่มแบงก์นะครับที่
ค่ะ ค่ะ
ที่ share screen อยู่ก็อ่าปรับตัวลงจากสามร้อยหกสิบเหลือสามร้อยห้าสิบสี่นะครับตัวนี้ก็เปิด gap แล้วลงไปเลยอันนี้ก็มองว่าเป็นประเด็นกังวลเหมือนกันว่าถ้ากลุ่ม อี เอ อ่ะพอเริ่มขาดความเชื่อมั่นเขาจะมีออกหุ้นกู้ใหม่เพื่อมารีไฟแนนซ์ตัวเก่า
ค่ะ
นะครับถ้าขาดความเชื่อมั่นปุ๊บเราขายหุ้นกู้ไม่ได้เนี่ยพวกหนี้ที่เขามีกับสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยก็มีโอกาสที่จะถูกกระทบด้วยเช่นกันนะครับก็เลยทำให้ในส่วนของแบงก์เนี่ยเขามีแหล่งขายออกมานะครับแล้วก็ช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าแบงก์ก็เตรียมที่จะประกาศงบการเงินด้วยนะครับอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าเป็นยังไงเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเท่าที่ติดตามเนี่ยเศรษฐกิจถือว่าไม่ค่อยดีเลยนะครับก็โดยเฉพาะกลุ่มกลุ่มรถยนต์นะครับตอนนี้เขาบอกโอ้โหรถเยอะเนี่ยเยอะที่สุดเป็นประวัติการณ์เลยนะครับแล้วก็วันก่อนมีโอกาสเฉียวเฉียวโชว์รูมเนี่ยลองไปถามถามพวกรถมือหนึ่งนี่แบบเปิดมา
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อ่ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่พอแถมอ่าประกันภัยชั้นหนึ่ง สองปีอ่ะบางที่แถมสามปีนะครับบางที่บอกโอเคไม่เอาอะไรเนี่ยคือลดไปเลยให้อีกแสนหนึ่ง
ค่ะ
<laughs> อย่างนี้ก็มีนะครับคือช่วงนี้ต้องบอกว่าพอรถมือสองมีปัญหาเนี่ยรถมือหนึ่งก็กลายเป็นมีปัญหาด้วยนะครับคือ margin ก็ squeeze ลงไปด้วยแล้วก็เท่าที่เราติดตามเนี่ยทางสภาอุตสาหกรรมปีนี้ก็คาดน่าจะปรับลดในส่วนของอ่าเรียกว่า ยอดการผลิตรถยนต์ของปีนี้ลงด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าหรือว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวของ Honda ที่เขาจะปิดโรงงานที่อยุธยานะครับก็รวมไปเหลือปราจีนที่เดียวก็ทำให้กำลังการผลิตเขาก็ลดลงแล้วเขาก็ไม่ได้ใส่เงินหรือว่าไม่ได้แบบขยายโรงงานปกติเนี่ยของญี่ปุ่นเวลาเขาขยายโรงงานเนี่ยประเทศเราจะชอบนะครับเพราะพอการขยายโรงงานของญี่ปุ่นเนี่ยเรียกว่า
ใช่ค่ะ
supply chain ทั้งหมดเนี่ยเขาก็จะดึงมาถ่ายทอดโน้ตฮาวให้คนไทยแล้วก็เรียกว่าสร้างงานค่อนข้าง กว้างนะครับ ตอนนี้เนี่ยพอญี่ปุ่นหดเนี่ยก็เลยมีปัญหานิดนึงนะครับกระทบในวงกว้างมากกว่าของของทางจีน
อืม
ส่วนของทางจีนที่มีการเข้ามาเปิดในนิคมเพื่อมาผลิตรถ อี วี เนี่ย เท่าที่ติดตามแล้วก็คุยกับ นักธุรกิจหลายๆท่านเนี่ยเขาบอกเลยว่า จีนกับญี่ปุ่นไม่เหมือนกันนะครับจีนเนี่ยก็คือเขาบอกสมมติบอกอ่ะต้องใช้ spare part สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็ใช้เท่านั้นเลยนะครับที่เหลือเขาเอาเข้ามาจากจีนหมดเลยแล้วเขาก็ไม่มีการถ่ายทอดในส่วนของเทคโนโลยีเหมือนญี่ปุ่นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการจ้างงานก็จะน้อยกว่านะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วก็ของคนจีนส่วนใหญ่บางที เขามองที่ต้นทุนเป็นหลักเลยนะครับก็คือที่ไหนถูกก็เอาตรงนั้นทำให้แบบ ผู้ผลิตชิ้นส่วนบ้านเราเนี่ยแทนที่จะ enjoy แบบญี่ปุ่นอันนี้กลายเป็นว่าต้องมา price war กัน นะครับก็
อืม
อันนี้คือเป็นภาพอุตสาหกรรมของรถยนต์ที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยแล้วก็อ่ะกระทบทั้งแบงค์ที่เป็นเช่าซื้อด้วยอ่ะแล้วก็มีเรื่องของกลุ่ม อี เอ ที่กระทบกับทาง ทางกลุ่มแบงค์ด้วยนะครับที่เขาอย่างที่บอกที่เขากังวลเฉยๆว่าถ้ารีไฟแนนซ์ไม่ได้หรือออกหุ้นกู้ใหม่ไม่ได้จะกระทบกับบอนด์ที่เขาใช้กับแบงค์นะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้ก็เป็นภาพตลาดวันนี้
อืม
อ่าฮะแล้วเอ่อทางทางทางคุณบูมมองแนวรับแนวต้านไว้อย่างไรบ้างคะ
ค่ะ
ครับก็สำหรับตัวเซตนะครับตัวเซตจริงๆเนี่ยแนวรับเนี่ยเราให้ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะครับถ้าสังเกตที่เมาส์ชี้เนี่ยมันจะเป็นรูป W ตรงนี้มันจะเป็นจุดกึ่งกลางของ W พอดีแนว ตรงจุดกึ่งกลางมันจะอยู่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบสี่ จุดนะครับ ก็แนวรับเนี่ยเราเผื่อไว้ให้อีกสี่จุดก็คือ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ พอมันลงไปแตะ หนึ่งพันสามร้อย แถวๆ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ มันก็มีแรงเด้งกลับขึ้นมานะครับ
ค่ะ
อืม
อ่ะอันนี้ก็คือเป็นแนวรับหลักๆเลยแต่ถ้าหลุดแนวนี้เนี่ยต้องเล่นอย่างระมัดระวังแล้วนะครับหรือว่าใครมีอาจจะขายทำกำไรก่อนได้นะครับ
อืม
อืมค่ะโอเคเอ่อแล้วอย่างนี้ในในในภาวะที่หุ้นเนี่ยยังยืนอยู่เหนือหนึ่งพันสามร้อยสามสิบจุดอย่างนี้คุณบูมแนะนำเอ่อสะสมหุ้นไหนอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ
ครับส่วนใหญ่ก็ต้องเป็นหุ้นที่อ่าต้องบอกเลยว่าเป็นหุ้นที่มี เขาเรียกว่ามี story ส่วนตัวนะครับก็
อืม
ค่ะ
ตัวแรกที่เราชื่นชอบเนี่ยเราชื่นชอบตัว ที เอ็น พี นะครับ
อืม
หรือธนพิริยะนะครับก็งบไตรมาสหนึ่งก็ออกมาสี่สิบห้าล้านก็ทั้งปีเราก็ประมาณการไว้ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านนะครับตัว
ค่ะ
อืม
นี้เราก็ยังเห็น sentiment อ่าไตรมาสหนึ่งเนี่ยเขาได้ประโยชน์จาก Easy e-Receipt นะครับแต่ว่าไตรมาสสองถึงไม่มีจาก
ค่ะ
Easy e-Receipt เนี่ยแต่เรามองว่า Digital Wallet อ่าในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจะช่วยหนุนให้ผลประกอบการในช่วงครึ่งปีหลังเขาน่าจะกลับมาเติบโตได้นะครับก็คือ ไตรมาสสองเนี่ยอาจจะทรงๆหรืออ่อนตัวหน่อยนะครับแต่ไตรมาสสาม สี่เนี่ยมาจาก Digital Wallet เลยแล้วก็การขยายสาขาด้วยนะครับปีนี้อ่ามีสี่สิบห้าสาขานะครับตอนต้นปีแต่ครึ่งปีแรกขยายไปแล้วหนึ่งสาขาเป็นสี่สิบหกครึ่งปีหลังเล็งขยายอีกห้าสาขานะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับตัวนี้ก็เป็นตัวหนุนด้วยอ่าให้ให้จำนวนสาขาเพิ่มขึ้นนะครับข้อแรกข้อที่สองก็เล็ง
ค่ะ
Digital Wallet ด้วยนะครับพอ Digital Wallet เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอ่ะคนอ่าคนต่างจังหวัดอ่า
อืม ค่ะเอ่อ
พอตรงนั้นได้ปุ๊บอ่ะธนพิริยะที่เขากระจายดีในต่างจังหวัดเนี่ยหรือว่าตรงภาคเหนือเนี่ยเขาก็จะได้ประโยชน์ตรงนี้ไปเต็มๆนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าฮะเอ่อคุณบูมคะถ้าเกิดว่าเขาได้ digital wallet มาจริงๆในภาพของธนพิยะเองเนี่ยมองว่าจะเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็ที่เราทำประมาณการไว้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านเนี่ยยังไม่รวมกับ Digital Wallet นะ
อ๋อ
ค่ะ
ครับถ้า
ค่ะ
ได้ของ Digital Wallet เนี่ยเราก็มองว่าน่าจะมี Upside จากประมาณการประมาณสัก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ
อืม
อืม ค่ะ
อืมค่ะค่ะอ่าฮะตรงนี้ก็จะหนุนในครึ่งปีหลังของธนพิยะได้ค่อนข้างดีเนาะ
ครับผม ใช่ครับผม
อือหืออือหือ
อืม ค่ะ
มีมีทำประมาณการในเรื่องของ same store sales ไหมคะว่าเขาเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ Same Store Sale ไตรมาสสองเนี่ยก็ไตรมาสหนึ่งโตประมาณสัก สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ไตรมาสสองน้องในทีมทำไว้ประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับแต่ส่วนครึ่งปีหลังถ้ารวม
อืมค่ะ
Digital Wallet เนี่ยก็อาจจะกลับมาเห็นอ่า New High ก็คืออาจจะ สองจุดห้าถึงสามเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
โอเคเอ่อเป้าหมายราคาเป้าหมายของธนพิยะราคาโบกมองอย่างไรบ้างคะ
ราคาเป้าหมายของธนพิริยะนะครับอยู่ประมาณ สี่บาทแปดสิบ นะครับ
สี่บาท
อ่า
สี่บาท
แปดสิบ
ก็คือยังมี upside ประมาณ
แปดสิบ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ครับที่
อืม
อืม
น้องในทีมดูไว้นะครับ
ค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
แต่สำหรับสั้นๆเนี่ยถ้าดูทางเทคนิคกราฟที่เปิดให้ดูเนี่ยตอนนี้ก็เรียกว่าทดสอบทดสอบจุดสูงสุดอยู่อ่าที่สามบาทแปดสิบถ้าย่อลงมาเนี่ยเราก็มองสามบาทหกสิบถึงสามบาทหกสิบสี่นะครับเป็นแนวรับแนวต้านก็ผ่านสามบาทแปดสิบไปได้ก็ลุ้นไปสี่บาทนะครับ
อืม
ค่ะ
ค่ะโอเคอีก
อ่า อ่าอีกหนึ่ง
อีกหนึ่งตัวล่ะคะ
อีกหนึ่งตัวที่เราชอบเป็นตัวธีรพรนะครับตัวธีรพรต้องบอกว่าตอนเขาเข้าตลาดเนี่ยทุกคนแบบโอ้เก่งเลยว่าโอ้อ่าเขาจะเติบโตดีเหมือนคลินิกแล้วก็มาสเตอร์นะครับแต่
อืม
ค่ะ
ว่าผู้บริหารเนี่ยถือว่าค่อนท่านค่อนข้าง conservative นะครับ
อืม
แล้วก็ยอดเนี่ยจะไม่ได้โตก็เลยทำให้อ่าเขาเรียกว่ามันมีแรงขายในหุ้นลงมานะครับแต่พอเข้ามาได้หกเดือนมีนักลงทุนโทรไปสอบถามมาทางผู้บริหารเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์จากแนว conservative เริ่มเป็น aggressive มากขึ้นนะครับทั้งมีการหาพันธมิตรนะครับจับมือกับของขวัญคลินิกก็ดีนะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ครับหรือตอนนี้ก็เรียกว่าอ่ะขยายธุรกิจไปยังพวก wellness เพิ่มขึ้นนะครับมีประกาศรับคุณหมอเพิ่มตอนแรกนี่แบบเอ่อเรามีโอกาสไปร่วม
ค่ะ
ไอ พี โอ ด้วยเนี่ยกลายเป็นว่า คุณหมอบอกเลยว่าโอ้ยกว่าจะมาเป็นคุณหมอธีรพรได้ฝึกสองปีตอนนี้เริ่ม aggressive ขึ้นนะครับเริ่มหา
อืม
ค่ะ
อ่ะดูแลผิวหน้าด้วยแล้วก็ปกติลูกค้าเขาจะอายุห้าสิบอัพเน้นดึงหน้าเป็นหลักก็คือ
อืม
face lock นะครับ
ค่ะ
กลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ย กลุ่มนั้นเป็นกลุ่มคนมีตังก็จริงนะครับแต่เขาก็มองว่าโอเคคนที่เน้นทำศัลยศัลยกรรมตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ตอนนี้เริ่มลงมาเป็นระดับเด็กหรือว่าแบบสามสิบกว่าเพิ่มขึ้นครับเขาก็เลยเริ่มหาพรีเซนเตอร์ที่
ค่ะ
เด็กลงนะครับเพื่อมาเตรียมเจาะตลาดที่ฐานกว้างขึ้นนะครับอันนั้นข้อแรกข้อที่สองเนี่ยเขาก็มองว่ามีโอกาสที่จะทำ
ค่ะ อืม
เอ็ม แอนด์ เอ ในธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกันนะครับเพื่อเป็น catalyst ในส่วนของครึ่งปีหลังด้วยนะครับแล้วก็ได้เงินมาจาก
ค่ะ
ไอ พี โอ ด้วยนะครับส่วนประเด็นสุดท้ายเขาก็ กำลัง การใช้ตึกต้องบอกอย่างนี้ตึกปัจจุบันเป็นตึกเช่านะครับอยู่แถวไอคอนสยามกำลังการใช้ตึกเนี่ยมันเต็มแล้วนะครับเขาก็เลยนู่นเลยโชคดีไปได้ที่ติดกับโรงพยาบาลสมิติเวชสำลีนะครับตรงนั้นก็คือจะขึ้นเป็นโรงพยาบาลธีรพรเลยนะครับตรงนั้นก็ตึกก็จะใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็สามารถรองรับได้ทั้งบริการต่างๆทั้ง
ค่ะ อืม ค่ะค่ะ
wellness ที่เขาจะใส่เพิ่มรองรับคุณหมอนะครับรองถึงรวมถึงที่จอดรถแล้วก็
ค่ะ
เรียกว่า คนไข้ได้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับตัวนี้
อืม
อืม
เขาก็เลยอ่ะซึ่งโรงพยาบาลนี้สร้างไปแล้วนะครับคาดว่าจะแล้วเสร็จช่วงไตรมาสหนึ่งปีหน้านะครับอ่ะ
อืมค่ะ
ก็จริงๆตอนแรกบอกจะเสร็จตั้งแต่ตุลาปีนี้นะครับแต่เราก็ตอนแรกเราก็กังวลว่าเอ๊ะพอมันใหญ่ขึ้นมาประมาณแบบ สามสี่ เท่าเนี่ยย้ายไปแล้วยูเลทมันจะได้ไหมอ่ะ
ค่ะ
ซึ่ง อ่ะอันนั้นเป็นประเด็นที่เรากังวลแต่พอ delay ไปจนถึงปีหน้าเนี่ยกลายเป็นว่าเราสบายใจขึ้นนะครับที่สบายใจขึ้นเพราะว่าพอเขาทำ เอ็ม แอนด์ เอ เนี่ยเราได้ธุรกิจใหม่เนี่ย พอตึกใหญ่ขึ้นพื้นที่เพิ่มขึ้นธุรกิจใหม่สามารถเอาไปใส่ได้ช่วยทำให้ยูเลทของตึกมันเพิ่มขึ้นแล้วก็ไม่ต้องแบก ค่าเสื่อมราคา อย่างตอนที่ไม่ได้มีธุรกิจด้วยนะครับตัวนี้เราเลยมองว่าโอเคตัวธีรพรเนี่ยถือว่ารับข่าวร้ายไปแล้วแล้วก็มีข่าวดีที่รออยู่ในอนาคตอยู่นะครับซึ่งคนยังไม่ได้ให้
อืม
valuation ตรงนี้นะครับ
ค่ะอ่าแล้วมองตัวราคาเป้าหมายของธีรพรไว้ยังไงบ้างคะ
ค่ะอืม
ครับธีรพรที่เรามองไว้ราคาเป้าหมายอยู่สิบเจ็ดบาทนะครับตอนนี้ก็มี upside ประมาณสักสี่บาท นิดๆก็สี่ประมาณสี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าสมมติฐานที่ใส่เนี่ยคือหนึ่งต้องมีทั้ง เอ็ม แอนด์ เอ อ่ะแล้วก็อ่ะ
ค่ะ
เอ็ม แอนด์ เอ คือต้องต้องค่อนข้างว้าวนิดนึงนะครับ
อืม
อืม
แต่ถ้าไม่ว้าวเนี่ยเราก็มองว่าราคาปัจจุบันเนี่ยก็คือถือว่าเป็นฐานหรือว่ารับข่าวร้ายไปหมดแล้วนะครับ
<chuckles>
อืมค่ะอ่าโอเคแหมวันนี้หุ้นเด่นเป็น
ค่ะ
เอ็ม ไอ ทั้งคู่เลย
อ่าฮะ
<laughs> น่าสนใจมากๆนะคะ
ค่ะ อ่าเดี๋ยว
อ่าโอเคในเรื่องของการแนะนำจบไปทีนี้เข้าสู่ช่วงการตอบคำถามนะอาจารย์แม่เริ่มเลยค่ะ
อือฮึ ค่ะ อ่านักอ่านักลงทุนเขาถามตัวของ TRUBB ค่ะ T รับค่ะ
ค่ะ
ทีรับนะครับ
ค่ะ
ตัวทีรับ ตัวทีรับ ยัง sideway ออกด้านข้างต่ำๆแนวรับอยู่บาทสิบห้านะครับ แนวต้านมีบาทยี่สิบห้าแล้วก็บาทสามสิบนะครับสำหรับตัวทีรับ
ค่ะ
อืมค่ะ
นะอ่าแล้วก็ที
เออ
ที เอ ล่ะคะ
ที ที เอ นะครับ ที ที เอ ก็ลุ้นได้เหมือนกัน เดี๋ยวขอดูตัว Baltic Dry Index นิดนึงนะครับ Baltic Dry Index อ่าถ้าเห็นจะอยู่
ค่ะ
หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ ก็อ่าตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่า ที ที เอ เนี่ยเอ่อถึงแม้สัดส่วนเรือจะน้อยลง แต่ก็ยังมีเรืออยู่ ก็เคลื่อนไหวไปตาม Baltic Dry ด้วยเช่นกันนะครับ ก็อย่างนี้เนี่ยต้องลุ้น Baltic Dry กลับไปยืนเหนือ สองพันสองร้อย ถ้าเหนือ สองพันสองร้อย ได้ ที ที เอ น่าจะทะลุ เจ็ดจุดห้า ได้นะครับ
ค่ะขออีกตัวหนึ่งอะแล้วอย่างบ้านปูล่ะคะบ้านปู
อืม
บ้านปูนะครับ บ้านปู บ้านปูที่ดีดขึ้นมาเนี่ย ต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องของ ตัวคลาวด์นะครับ ตัวคลาวด์เนี่ยเขาต้องการพวกพลังงานสีเขียวหรือพวก renewable
อืม
นะครับ อ่า พออย่างนี้ปุ๊บกลายเป็นว่าบางที่ที่เขายังไม่เพียงพอเนี่ยอย่างสหรัฐเนี่ยเขาเคยบอกว่าโอ้ยเขาจะไม่ใช้พลังงานจากถ่านหินและเตรียมที่จะปิดโรงไฟฟ้าถ่านหินนะครับ
ค่ะ
กลายเป็นว่าพอพลังงานเขาไม่พอค่ะทุกคนมุ่งไป green ก็จริง green ต้องไป serve ตัว cloud ก่อนพอที่เหลือเนี่ยก็ยังมี demand กลายเป็นว่าสหรัฐเนี่ยก็เรียกว่าให้ดำเนินการโรงไฟฟ้าถ่านหินต่อเพื่อเรียก demand ให้มัน cover เพื่อเพิ่ม
อืม ค่ะ
supply พลังงานอ่ะเพื่อเพิ่ม supply โรงไฟฟ้าให้มัน cover กับ demand นะครับตัวบ้านปูก็เลยเริ่มแบบ เรียกว่าเริ่มดูดีขึ้นนะครับแต่ถามว่าในระยะกลางถึงยาวเนี่ยถ้าเขาผลิตพวกโรงไฟฟ้าสีเขียวได้เซิร์ฟตัว
ค่ะ
cloud ได้เพียงพอแล้วมันกลับมาอยู่ในจุดสมดุลเนี่ยเราก็มองว่าตัวบ้านปูเนี่ยก็ยังยังมีประเด็นที่ถูกกดดันอยู่นะครับเพราะว่าทางยุโรปที่เราหาข้อมูลเนี่ยทางยุโรปก็บอกเลยว่าไม่ ไม่ให้แบงก์ปล่อยเงินกู้ให้กับธุรกิจเหมืองถ่านหินหรือโรงไฟฟ้าเพราะว่าเป็นพลังงานที่สร้างคาร์บอนให้กับโลกหรือเป็นพลังงานที่ค่อนข้างไม่ได้สะอาดมากนักนะครับ
อืม ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นบ้านปูเนี่ยถ้าดีดขึ้นไปดีดขึ้นไปเรามองเป็นจังหวะขายมากกว่านะครับสำหรับคนที่
ค่ะ
รอเทรน อยู่นะครับหรือติดยาวๆเนี่ยก็อ่ะหกบาทห้าสิบอ่ะสมมติถึงมีหกบาทห้าสิบ เจ็ดบาทห้าสิบขึ้นไปก็ทยอยหาจังหวะขายได้
ค่ะขอบคุณค่ะคุณบูค่ะ
ยินดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ